สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมมีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับด้วยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวในตะวันออกกลางก็มาจากประเทศซีเรียครับโดยมีข่าวมาในช่วงเช้าของวันนี้ครับแต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมก็คือเมื่อวาน โดยมีการรายงานครับว่าเกิดการโจมตีขึ้นสองครั้ง ซึ่งมีการพุ่งเป้าไปยังฐานทัพของสหรัฐในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย ซึ่งบริเวณนั้นครับเป็นเขตที่ทางสหรัฐเนี่ยยึดครองแหล่งก๊าซและก็น้ำมันทั้งหมด โดยมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้งใกล้ๆกับฐานทัพสหรัฐและก็โรงงานผลิตก๊าซโคนิโคในเขตชนบททางตะวันออกของเดียซอโดยกองกำลังผสมที่นำโดยสหรัฐและก็พันธมิตรเนี่ยได้มีการเพิกเฉยนะครับต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่มีการตอบโต้สวนกลับใดๆโดยเจ้าหน้าที่กลาโหมของสหรัฐรายหนึ่งได้มีการยืนยันในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาว่าฐานทัพของสหรัฐครับถูกโจมตีจริงๆแต่เขาเนี่ยได้เป็นการกล่าวเพิ่มเติมว่าการโจมตีดังกล่าวครับมันไม่ได้ส่งผลต่อฐานทัพของสหรัฐรวมถึงโรงงานผลิตก๊าซเลยหลังจากนั้นครับผ่านมาอีกสิบสองชั่วโมงต่อมาได้ยินเสียงระเบิดที่ฐานทัพหลักของสหรัฐในทุ่งน้ำมันอันโอมานในเขตชนบททางตะวันออกเฉียงใต้ของดีเอสอโดยแหล่งข่าวหลายแห่งเนี่ยได้มีการระบุว่าฐานทัพของสหรัฐถูกจรวดพุ่งเข้าใส่โดยการโจมตีดังกล่าวครับเกิดขึ้นในขณะที่กลุ่มพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐกำลังจัดการฝึกอบรมร่วมกันในฐานทัพ หลังจากนั้นครับก็มีการรายงานว่าเห็นควันสีขาวหนาทึบลอยออกมาจากฐานทัพพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐแต่ก็ยังไม่มีรายงานออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่โดยฐานทัพของสหรัฐในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรียถูกโจมตีหลายครั้งในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาครับก็มีการยิงจรวดถึง สามสิบสอง ลูกโจมตีฐานทัพหลักของสหรัฐในแหล่งน้ำมันอันโอมานแล้วก็เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมก็มีรายงานการระเบิดใกล้กับโรงงานก๊าซโคนิโคแล้วก็วันที่ เจ็ด กรกฎาคมก็มีการโจมตีด้วยโดรนก็พุ่งเป้าไปที่ฐานทัพแห่งหนึ่งของสหรัฐโดยมีรายงานว่ากองกำลังที่รับการสนับสนุนจากอิหร่านซึ่งมีการเข้ามาประจำการในเดียซอและก็คาดว่ารัฐบาลของซีเรียก็ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังได้ทำการโจมตีฐานทัพทั้งหมดของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นทั้งในอโนมานหรือโคนิโคนี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอครับว่าฐานทัพของสหรัฐก็ตกเป็นเป้าหมายเรื่อยๆนะครับหากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ